หนึ่งในภูมิภาคที่หลายคนคาดหวังการฟื้นตัวในปีนี้นะครับนั่นก็คือเรื่องของตลาดยุโรปนั่นเองเพราะว่าผลกระทบจากโควิดที่ผ่านมานะครับตอนนี้เองเนี่ยหลายคนก็คาดหวังว่าเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบหลังจากนี้เองมีการอัดฉีดเม็ดเงินมีการกระตุ้นเศรษฐกิจภาพของตลาดทุนก็น่าจะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอุตสาหกรรมสีเขียวซึ่งถือว่าเป็นเทรนด์ที่เกิดขึ้นในตลาดยุโรปเลยวันนี้ภาพรวมการลงทุนในกลุ่มเหล่านี้จะเป็นอย่างไรนะครับเราพูดคุยกับทางคุณชาญวุฒิรุ่งแสงมนูญผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายกองทุนต่างประเทศบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน
ค่ะ
เอ็ม เอฟ ซี จำกัดมหาชนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณชาญวุฒิคะ ถ้าหากว่าเรามาประเมินกันสักหน่อยนะคะ ช่วงนี้โซนยุโรปเนี่ยก็ได้รับผลกระทบค่อนข้างหนักเลยทีเดียวจากโควิด สิบเก้า นะคะ ตอนนี้เริ่มฟื้นตัวบ้าง แต่ว่าบางประเทศก็กลับมาระบาดซ้ำนะคะ เราประเมินสถานการณ์ภาพรวมเศรษฐกิจของเขาช่วงนี้ยังไงบ้างคะ
คือจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ครับเราเห็นการ แนวโน้มของการฟื้นตัวที่ค่อนข้างจะชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับจากการที่มีวัคซีน
ค่ะ
เข้ามานะครับแล้วก็ยุโรปก็เป็นอีกภูมิภาคหนึ่งนะครับที่มีการฉีดวัคซีนเนี่ยค่อนข้างจะเร็วนะครับทำให้กลุ่ม เศรษฐกิจหลายๆตัวนะครับที่มันหยุดชะงักจากโควิดเนี่ยมันเริ่มเริ่มเริ่มกลับขึ้นมานะครับสังเกตว่าตลาดก็ขึ้นมา rebound ค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็เป็นภูมิภาคที่บริษัทจดทะเบียนเนี่ยจะมีการฟื้นตัวของประกอบการในรูปของ อี พี เอส เนี่ยสูงที่สุดนะครับถ้าเทียบกับภูมิภาคอื่นๆครับ
อืมครับทีนี้เองเนี่ยจากการฟื้นตัวที่เห็นเรื่องของเทรนด์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับอุตสาหกรรมแล้วก็ธุรกิจของเขาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
คือการฟื้นตัวที่เห็นนะครับของยุโรปเนี่ยมันจึงจะแบ่งออกเป็นได้ค่อนข้างจะหลายๆส่วนนะครับก็จะมีทั้งในส่วนของที่เป็นตัวที่ได้รับผลกระทบในเชิงลบหนักๆนะครับจากจากโควิดนะครับก็ยุโรปเป็นกลุ่มภูมิภาคที่มีมีหลายๆบริษัทนะครับที่เป็นบริษัทที่ส่งออกนะครับสินค้าที่เป็นสินค้าที่เป็น living standard นะครับสินค้าแฟชั่นเป็นสินค้าเกี่ยวกับอาหารแล้วก็สาธารณสุขนะครับก็เติบโตได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าเป็นผู้นำทางด้าน
ครับ
Green Technology ด้วยครับ
อืมฮึ
ค่ะ ถ้าหากว่าเรามาประเมินเนี่ยนะคะ อุตสาหกรรมนะคะที่น่าสนใจเนี่ยเจาะลึกลงไปในเศรษฐกิจสีเขียวเนี่ยนะคะ มันพอจะกระจายให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพชัดๆยังไงได้บ้างคะ
ครับในแง่ของอุตสาหกรรมสีเขียวนะครับคือกลุ่มยุโรปเนี่ยถือว่าเป็นภูมิภาคชั้นนำของโลกนะครับเพราะว่าในในยุโรปตอนนี้เนี่ยครับมีอยู่ประมาณสัก กว่า กว่าครึ่งหนึ่งนะครับประมาณสัก สี่สิบห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นอุตสาหกรรมสีเขียวแล้วนะครับแล้วก็ประเทศที่ เข้าสู่ อุตสาหกรรมสีเขียวนะครับที่เป็น ตัวนำของโลกเลยก็คือประเทศฝรั่งเศสนะครับก็คือ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับมีแนวโน้มที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกหรือว่าปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย ให้เหลือศูนย์นะครับฝรั่งเศสจะเป็นประเทศแรกในโลกนะครับที่ถึงจุดนั้นก่อนครับผม
อืมฮึมองถึงอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับเศรษฐกิจสีเขียวกันมาครับมีอุตสาหกรรมอะไรที่สามารถเข้าไปผนวกรวมกับเทรนด์ตรงนี้ได้บ้างฮะ
ครับ ก็จะเป็นอุตสาหกรรมที่ใช้การการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็การใช้พลังงานแหล่งพลังงานสะอาดนะครับซึ่งรวมถึงพวกถ้าเป็นรถยนต์ก็จะเป็นรถยนต์ไฟฟ้านะครับเพราะฝรั่งเศสก็จะเป็นประเทศแรกๆนะครับที่
ครับ อืม
implement fully implement เรื่องเรื่องเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้านะครับแล้วก็นอกเหนือจากเทสลาที่รู้รู้จักกันเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นตัว Volkswagen ของ เยอรมันนะครับซึ่งจะมียอดขายของการเติบโตของรถไฟฟ้าเนี่ยเยอะเยอะเยอะที่สุดนะครับ
ครับ อืมฮึ
ค่ะ ก็ดูเหมือนว่ากลุ่มยานยนต์อุตสาหกรรมรถไฟฟ้านี่ก็ค่อนข้างมาแรงเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
ช่วงนี้ ดังนั้นค่ะ ช่วยจัดพอร์ตการลงทุนให้กับเราหน่อยค่ะ ถ้าหากว่าเราอยากจะมีสัดส่วนเกี่ยวกับอุตสาหกรรมสีเขียวนะคะ เราควรจะมีไว้ในพอร์ตสักประมาณเท่าไหร่ดีคะ แล้วแนวโน้มการเติบโตของเขา ถ้าประเมินไปในอนาคตข้างหน้ามีโอกาสเติบโตสักประมาณเท่าไหร่คะ
คือในแง่ของอุตสาหกรรมสีเขียวเนี่ยครับนอก
ค่ะ
นอกเหนือจากการลงทุนตามภูมิภาคแล้วเนี่ยก็จะสามารถลงทุนได้ในลักษณะกองกองทุนที่ลงทุนในพวก renewable energy นะครับคือตามสัดส่วนตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นธีมหลักของโลกในระยะ สิบถึงยี่สิบห้า ปีข้างหน้านะครับก็เลยคิดว่าน้ำหนักการลงทุนเนี่ยถ้าสมมติว่าเรามีหุ้นอยู่อ่ามองมองสมมติมองเป็นหุ้นหนึ่งร้อยนะครับ
ครับ
ควรจะมีอุตสาหกรรมสีเขียวนี่อยู่สักประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคือหนึ่งในสี่นะครับสำหรับ
อืมฮึ ครับ
growth ในการเติบโตเนี่ยเราคาดว่าจะเติบโตเป็นประมาณสักเจ็ดเท่าในในระยะเวลาอีกประมาณสักสิบห้าปีข้างหน้าครับ
อืมครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตหุ้นนะครับตรงนี้ฮะ
ครับผม
อ๋อครับ ทีนี้มีกองทุนแนะนำไหมครับ ตอนนี้เองเนี่ยนักลงทุนหลายคนที่ติดตามรายการน่าจะอยากรู้แล้วครับผม
ครับในแง่ของกองกองทุนนะครับนอกจากกองทุนเกี่ยวกับ Renewable Energy แล้วเนี่ยก็เราก็มีการนำเสนอกองทุนเอ่อ เอ็ม เอฟ ซี European Fund นะครับซึ่งเป็นกองทุนที่เราเอ่อเน้นลงทุนในกลุ่มประเทศในยุโรปนะครับโดยที่มีธีมการลงทุนในส่วนของนอกเหนือจากตัวอุตสาหกรรมสีเขียวด้วยเนี่ยก็จะเป็นการลงทุนในกลุ่มของที่มันเป็นการยก Standard of Living นะครับซึ่งจะเป็นตัวตัวที่เป็นเป็นผู้นำนะครับทั้งในส่วนของทางด้านของเทคโนโลยีนวัตกรรมด้วยนะครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ